สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Car Land วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับระบบยิงขีปนาวุธของรถถังรุ่นหนึ่งที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์การทหาร นั่นก็คือรถถัง M60 Patton ซึ่งเป็นรถถังหลักที่มีบทบาทสำคัญในหลายสมรภูมิทั่วโลก เริ่มต้นจากประวัติความเป็นมารถถัง M60 Patton ถูกพัฒนาขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายทศวรรษ 1950 และเริ่มเข้าประจำการในปีค.ศ. 1960 โดยมีเป้าหมายเพื่อทดแทนรถถัง M48 Patton ที่ใช้ก่อนหน้านี้ และเป็นการตอบสนองต่อภัยคุกคามจากสหภาพโซเวียตในยุคนั้น รถถัง M60 ถือเป็นรถถังหลักหรือ Main Battle Tank ที่ทันสมัยที่สุดของสหรัฐอเมริกาในยุคนั้น และถูกใช้ประจำการยาวนานจนถึงปลายศตวรรษที่ 20 ในด้านโครงสร้างรถถัง M60 Patton มีน้ำหนักประมาณ 50 ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซล Continental AVDS 1790-2V12 ที่มีกำลังขับประมาณ 750 แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ประมาณ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการใกล้ถึง 500 กิโลเมตร ตัวถังและป้อมปืนของ M60 ผลิตจากเหล็กกล้าหนา เพื่อป้องกันกระสุนเจาะเกราะและแรงระเบิดจากอาวุธเบาและปืนใหญ่ ในส่วนของระบบอาวุธรถถัง M60 ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด 105 มิลลิเมตร M68 ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูง และกระสุนหลายประเภทอื่นๆ ตามภารกิจนอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตรติดตั้งเสริมเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากทหารราบและอากาศยาน ระบบควบคุมการยิงของ M60 ในยุคแรกยังเป็นระบบกลไกแอร์ละออปฏิคอแบบพื้นฐาน แต่ต่อมาได้มีการปรับปรุงเป็นระบบเลเซอร์สำหรับการวัดระยะ และระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำยิ่งขึ้นในรุ่นต่อมา เช่น M60A3 ซึ่งทำให้เพิ่มความแม่นยำในการยิงทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย แม้ว่า M60 Patton จะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ระบบยิงขีปนาวุธแบบสมบูรณ์เหมือนรถถังยุคใหม่ แต่ก็มีการพัฒนาระบบยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังในบางรุ่นย่อย โดยเฉพาะในโครงการพัฒนาร่วมระหว่างกองทัพสหรัฐและพันธมิตรบางประเทศ ซึ่งติดตั้งขีปนาวุธ BGM-71 TOW สำหรับยิงจากรถถังเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้ระยะไกล โดยระบบดังกล่าวสามารถยิงทำลายรถถังของศัตรูที่อยู่ในระยะไกลกว่าปืนใหญ่หลัก นอกจากนี้รถถัง M60 Patton ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เช่นเครื่องยิงระเบิดควันเพื่ออำพรางตัวเองจากการตรวจจับด้วยเลเซอร์และอินฟราเรด และยังสามารถติดตั้งชุดเกราะเสริมเพื่อเพิ่มความทนทานในการรบสมัยใหม่ M60 Patton ถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาหลายประเทศทั่วโลก เช่นตุรกีอิสราเอล อียิปต์และอีกหลายประเทศในยุโรปและตะวันออกกลาง โดยหลายประเทศได้ทำการปรับปรุงและพัฒนา M60 ตามความต้องการของแต่ละประเทศ เช่นการติดตั้งระบบป้องกันตัวเองสมัยใหม่ เครื่องยนต์ใหม่และระบบควบคุมการยิงที่ล้ำสมัยขึ้น ในสมรภูมิจริง M60 Patton มีบทบาทสำคัญในการรบหลายครั้งเช่นสงครามอาหรับอิสราเอล สงครามอิรักอิหร่าน และสงครามอ่าวเปอร์เซีย โดยเฉพาะกองทัพอิสราเอลที่นำ M60 มาปรับปรุงจนกลายเป็นรุ่นมากาชและใช้ในการรบกับกองทัพอาหรับอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันแม้ว่า M60 Patton จะเริ่มถูกปลดประจำการในกองทัพสหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตรบางส่วนแล้ว แต่ก็ยังคงประจำการในบางประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่ได้ทำการอัปเกรดรถถังรุ่นนี้ให้ทันสมัยขึ้น ทั้งในด้านอาวุธระบบป้องกันและเครื่องยนต์เพื่อให้สอดคล้องกับภัยคุกคามในยุคปัจจุบัน กล่าวโดยสรุปรถถัง M60 Patton เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ทหารสหรัฐอเมริกา ด้วยจำนวนการผลิตมากกว่า 15,000 คัน และการใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก ระบบอาวุธและการป้องกันของ M60 แม้จะเป็นเทคโนโลยีในยุคกลางศตวรรษที่ 20 แต่ก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนสามารถปฏิบัติการในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลเกี่ยวกับระบบอาวุธและขีดความสามารถของรถถัง M60 Patton ที่เรานำมาฝากในวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ของโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Car Land ของเราเพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์รถถังและระบบอาวุธต่างๆจากทั่วโลกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ